อ้าวโต้มาทำอะไรเหรอ
เอ้าพี่ปอสวัสดีครับพอดีว่าผมสนใจที่มาสอบเข้าโรงเรียนนี้อะครับแล้วผมไม่รู้ว่าจะเรียนอะไรดีมันน่าสนใจไปหมดเลย
อืม
พี่ช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้งั้นเดี๋ยวเข้าไปคุยข้างในกันดีกว่า แล้วโต้สงสัยอะไรเหรอ
แล้วโรงเรียนนี้เขามีแผนการเรียนอะไรยังไงบ้างครับ
โรงเรียนของเราอะนะมีแผนการเรียนที่ดีห้องเรียนที่ทันสมัยให้โต้เลือกเรียนได้เยอะเลย อ่ะพี่ยกตัวอย่างเช่นแผนการเรียนห้องเรียนพิเศษ SMT ซึ่งแผนการเรียนนี้นะโต้มีให้โต้เลือกเรียนได้ถึง3รูปแบบเลยนะ อ่ะเผื่อโต้ไม่เห็นภาพงั้นเดี๋ยวพี่พาไปดีกว่า ตามพี่มานะ กับห้องแรกแผนการเรียน SMTM ถ้าโต้สนใจเกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพที่นี่โต้จะได้เรียนเนื้อหาเพิ่มเติมทางสาขาชีววิทยาและเคมีเพื่อเตรียมตัวให้โต้ไปสู่การเรียนทางด้านสายวิทยาศาสตร์สุขภาพในอนาคตไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลและเทคนิคการแพทย์ หรือจะเป็นแผนการเรียน SMTE ถ้าโต้ชื่นชอบเกี่ยวกับด้านวิศวกรรมโต้จะเจอเนื้อหาเพิ่มเติมทางสาขาฟิสิกส์วิทยาศาสตร์เชิงคำนวณและคณิตศาสตร์แผนการเรียนนี้จะปูทางไปให้โต้มีความพร้อมทางด้านวิศวกรรมมากยิ่งขึ้น แล้วโต้ชอบหุ่นยนต์ไหม
ชอบครับ
ถ้าชอบก็ดีเลยงั้นพี่ขอแนะนำแผนการเรียนนี้ SMTR ถ้าสนใจเกี่ยวกับด้านหุ่นยนต์จะได้เรียนเนื้อหาเพิ่มเติมทางสาขาวิชาคอมพิวเตอร์การเขียนโปรแกรมการเขียนโค้ดและการสร้างหุ่นยนต์เพื่อเตรียมความพร้อมไปสู่ด้านคอมพิวเตอร์ด้านหุ่นยนต์หรือเทคโนโลยีในโลกอนาคตเลยนะโต้ ต่อมากับห้องเรียน MEP แผนการเรียนนี้จะเน้นภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์และเทคโนโลยีโตจะได้เรียนกับคุณครูต่างชาติถึง5ท่านเลยนะแถมยังเน้นภาษาและเทคโนโลยีที่ทันสมัยห้องเรียนก็น่าเรียน นอกจากการเรียนแล้วเราก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆให้ด้วยนะเช่นค่ายภาษาอังกฤษและค่ายเทคโนโลยีถ้าโตชอบภาษาเนี่ยพี่ขอแนะนำแผนการเรียนนี้เลย
โอ้น่าเรียนมากๆเลยครับแล้วมีแผนการเรียนอื่นๆอีกไหมครับ
มีสิ เนี่ยเขาเรียกห้องเรียน EC แผนการเรียนนี้จะเน้นภาษาอังกฤษอย่างเข้มข้น ได้เรียนกับคุณครูเจ้าของภาษาฝึกทั้งการฟังการพูดการอ่านและการเขียนภาษาอังกฤษที่บอกเลยนะเรียนที่นี่โคตรเทพ แถมห้องเรียนก็ยังทันสมัย และมีเทคโนโลยีอีกมากมาย ยังไม่หมดนะโต้ โรงเรียนของเราก็ยังมีแผนการเรียนให้โต้เลือกได้เยอะแยะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแผนการเรียนห้องเรียนภาษาจีน ห้องเรียนนี้โต้จะได้เน้นทักษะทางด้านภาษาจีนเยอะเลย เพื่อเตรียมความพร้อมให้โต้ในอนาคต หรือจะเป็นห้องเรียนวิทย์คณิต และห้องเรียนปกติ โต้ก็สามารถเลือกเรียนได้ตามความสนใจเลยนะ
โอ้โห มีแต่ห้องเรียนที่น่าเรียนทั้งนั้นเลยครับ
แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะโต้ ภายในห้องเรียนว่าเจ๋งแล้ว นอกห้องเรียนก็เจ๋งไม่แพ้กัน เดี๋ยวพี่พาไปดู
เอ้าพี่ที่นี่ที่เดิมนี่
ใช่ ที่นี่นอกจากเป็นจุดเช็คอินสวยๆแล้วนะ ร้าน RST Coffee Love ก็ยังขายทั้งชา กาแฟ และขนมเบเกอรี่อร่อยๆ พี่รับรองได้เลยว่าร้านนี้อร่อยทุกอย่าง อ่ะโต้อยากกินอะไรอ่ะ เดี๋ยวพี่เลี้ยงเองมื้อนี้
งั้นผมขอโกโก้ที่หนึ่งครับ
โอเคแล้วโต้กินข้าวมายังหิวข้าวไหม
อยู่แล้วครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่พาไปกินข้าวตามพี่มา โรงอาหารของเรานะโต้มีร้านอาหารให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย หลายสิบร้าน เนี่ย พี่อยู่มา6 ปีแล้ว กินครบหมดทุกร้านเลย อร่อยทุกร้าน เชื่อพี่
แล้วตอนนี้ผมหิวข้าวแล้วอะแล้วรอบนี้พี่เลี้ยงไหมอะ
ไม่ รอบนี้พี่ไม่เลี้ยงแล้ว
เอาพี่ปอนพี่ปอนพี่ปอนเฮ้ยพี่จะไปไหนเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
เอาพี่แล้วตอนนี้ผมอยู่ไหนแล้วอะ
ไม่ต้องตกใจ พี่จะพาโต้มาดูสนามกีฬาของโรงเรียน สนามมาตรฐาน พร้อมกับลู่วิ่ง ในคาบเรียนพละศึกษา หรือตอนที่โต้จะมาออกกำลังกาย โต้ก็สามารถมาได้เสมอเลยนะ
โอ้พี่เรื่องแค่นี้บอกกันก็ได้
อ่ะ เดี๋ยวพี่ให้โต้ดูอะไรก่อน อ่ะ
อะไรอะ
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน นอกจากโรงเรียนของเรา มีแผนการเรียนที่ทันสมัยให้คุณเลือกได้อย่างเต็มที่แล้ว เราก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลาง พื้นที่ที่จะสร้างความสุขได้ทุกที่ทุกเวลา พื้นที่ที่ออกแบบมาเพื่ออยู่ร่วมกันท่ามกลางบุคลากรที่มีคุณภาพ เพื่อตอบรับการใช้ชีวิตหลากหลายสไตล์ หลากหลายรูปแบบ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างแรงบันดาลใจที่เกิดจากความชอบ และยังมีกิจกรรมชุมนุมอีกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสายกีฬา สายดนตรี สายร้อง สายลำ สาย PR สายจิตอาสา สายถ่ายภาพ สายภาพยนตร์ สายหุ่นยนต์ หรือสายศิลป์ ที่นี่มีครบจบในที่เดียว
โหสถานที่ก็พร้อมโรงเรียนก็พร้อมมีมากกว่าที่ผมคิดอีกนะครับเนี่ย ผมอยากเรียนใจจะขาดแล้วผมขอตัวไปสมัครก่อนนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว อย่าลืมดูรายละเอียดการรับสมัครด้วยนะ ที่หน้าเพจ Facebook ของโรงเรียน หรือเว็บไซต์ของโรงเรียน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ โอเค
โอเค
โอเค งั้นไปสมัครกัน ตรงนู้นอ่ะ
พี่ปอน ทำไมพี่ถึงวาร์ปได้อะ
นั่นแหละโต้ มันคือความลับของพี่ พอพี่มี green screen